จังหวัดศรีสะเกษพอใจมาตรการเข้ม 7 วันสัญจรปลอดภัย ยอดผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บลดลง นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ของจังหวัดศรีสะเกษ ได้ร่วมหารือคณะทำงานทั้ง 22 อำเภอผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานการประชุมและติดตามผลการดำเนินการ โดยวันนี้เป็นวันที่ 7 ของการจัดเก็บข้อมูลในช่วง 7 วันสัญจรปลอดภัย ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 เกิดอุบัติเหตุทั้งหมด 8 ครั้ง ผู้บาดเจ็บ 8 ราย เสียชีวิต 3 ราย สาเหตุหลักเกิดจากเมาสุราและง่วงหรือหลับใน โดยรถจักรยานยนต์จะเกิดอุบัติเหตุมากที่สุด และส่วนใหญ่ไม่สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่ ซึ่งมาตรการป้องกันและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นทั้ง 22 อำเภอ โดยมีจุดตรวจหลัก 38 จุด จุดบริการประชาชน 216 จุด และด่านชุมชนอีก 1,340 หมู่บ้านชุมชน ส่งผลทำให้ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นถึง 15 อำเภอ ขณะที่เกิดอุบัติเหตุเพียง 7 อำเภอ และมีผู้เสียชีวิต 3 อำเภอ นับว่ามาตรการเข้มในการบังคับใช้กฎหมาย ควบคู่ด่านชุมชนได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจึงเป็นผู้แทนชาวศรีสะเกษขอบคุณคณะทำงานทั้ง 22 อำเภอ ที่ได้ผนึกกำลังร่วมอำนวยความปลอดภัยแก่ประชาชนอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถ ส่งผลทำให้อุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บลดลง อีกทั้งมีผู้เสียชีวิตลดลงด้วย ซึ่งเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้จะได้นำมาตรการดังกล่าวมาปรับใช้อีกครั้งหนึ่ง วัชรพงษ์ อิ่มทองสุขถ่ายภาพ จิตรภาส กล้วยนิดข่าว สุพิชัย ลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน